ในตำนานกล่าวว่าพระเจ้าอู่ทองทรงเป็นผู้ปราบโรคระบาดและสร้างกรุงศรีอยุธยาตามคำบอกเล่าของชาวเมืองกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีบันทึกอยู่ในหนังสือพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาฉบับวัน วลิต พ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ซึ่งอยู่ในรูปของตำนาน นิทานหรือคำบอกเล่ามีการกล่าวถึงสัญลักษณ์ของโรคระบาดว่าเป็นน้ำลายของพญานาค ตามคำบอกเล่าของชาวเมืองอยุธยา ว่ากันว่าก่อนยุคพระเจ้าอู่ทองสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเคยมีโรคระบาดเกิดขึ้นครั้งใหญ่ผู้คนล้มตายเป็นจำนวนมากเกือบหมดเมืองเรื่องราวกล่าวถึงเริ่มตั้งแต่พระนามเดิมของพระเจ้าอู่ทองชื่อว่าเจ้าอู่เป็นโอรสของจักรพรรดิจีนถูกเนรเทศทางทะเลเพราะนิสัยไม่ดีทำความชั่วร้ายแรงสำเภาแล่นไปถึงเมืองปัตตานีแล้วย้ายไปอยู่เมืองต่างๆตามที่อยู่ชายทะเล เช่นเมืองนครศรีธรรมราชเมืองกุยบุรีเมืองเพชรบุรีเมืองบางกอกและท้ายที่สุดมาปราบโรคระบาดแล้วสร้างกรุงศรีอยุธยาขึ้นดังตัวอย่างตอนโรคระบาดในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ฉบับวัน วลิตที่ระบุไว้ว่า ขณะนั้นพระองค์ได้ทรงทราบข่าวเกี่ยวกับเกาะซึ่งจะเป็นที่ตั้งเมืองอยุธยาและพระองค์ทรงฉงนพระทัยเป็นอย่างมากสถานที่ที่สวยงามเช่นนั้นไม่มีผู้คนอาศัยอยู่หรือไม่มีใครตั้งเมืองขึ้น แต่พระองค์ก็ได้พบพระฤาษีตนหนึ่งซึ่งได้ทูลพระองค์ว่าเมื่อก่อนนี้มีเมืองเมืองหนึ่งตั้งอยู่ชื่อว่าอยุธยาแต่พระฤาษี ไม่สามารถจะกราบทูลได้ว่าเมืองนั้นได้เสื่อมโทรมไปอย่างไร และยังได้เพิ่มเติมอีกว่าไม่มีใครจะสร้างเมืองบนเกาะนั้นได้อีกอีกเหตุผลหนึ่งก็คือมีสถานที่ที่หนึ่งชื่อวัดตะแลงแกงมีสระน้ำซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพญานาคดุร้ายตัวหนึ่งซึ่งชาวสยามเรียกว่านาคราชเมื่อไรก็ตามที่พญานาคตัวนี้ถูกรบกวนก็จะพ่นน้ำลายพิษออกมาซึ่งทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่โดยรอบบริเวณนั้นเกิดโรคระบาดเสียชีวิตลงเพราะน้ำลายพิษและกลิ่นเหม็น ท้าวอู่ทองตรัสถามพระฤาษีว่าจะฆ่าพญานาคและถมสระน้ำเสียจะได้หรือไม่ พระฤาษีกราบทูลว่าไม่มีวิธีใดที่จะแก้ไขได้นอกจากจะต้องหาฤาษีที่มีลักษณะเหมือนฤาษีองค์นั้นโยนลงไปให้พญานาคท้าวอู่ทองจึงมีพระบรมราชโองการให้สืบหาฤาษี ลักษณะดังกล่าวทั่วเมือง พระฤาษีกล่าวต่อว่าเมื่อฆ่าพญานาคและถมสระแล้วหากท้าวอู่ทองต้องการจะอยู่ในที่นั้นด้วยสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์จะต้องทำสามประการตามนี้คือ หนึ่ง ยิงลูกธนูออกไปและต้องให้กลับมาเข้ากระบอกธนู สอง ชโลมร่างกายทุกวันด้วยมูลโค และ สาม เป่าเขาสัตว์ทุกวันเฉกเช่นพราหมณ์ปฏิบัติเมื่อเวลาลงโบสถ์หรือไปยังสถานที่สักการะ ท้าวอู่ทองตรัสตอบว่าพระองค์ทรงสามารถทำตามเงื่อนไขดังกล่าวได้และพระองค์จะเสด็จลงเรือเล็กมุ่งไปยังกึ่งกลางแม่น้ำยิงลูกธนูไปยังต้นน้ำขณะที่ลูกธนูไหลตามน้ำมาพระองค์ก็ใช้กระบอกลูกธนู ดักลูกธนูไว้ได้ แทนที่พระองค์จะใช้มูลโคชโลมพระวรกายพระองค์กลับใช้ข้าวผสมน้ำมันขี้ผึ้งเล็กน้อยตรัสว่าข้าวขึ้นไม่ได้ถ้าไม่ได้ใส่ปุ๋ยมูลโค ทางนี้พระองค์ทรงหมายความว่ามูลโคเป็นส่วนหนึ่งของข้าวส่วนในเรื่องเป่าเขาสัตว์นั้นพระองค์ได้มีพระราชโองการให้ม้วนใบพลูและเสวยหมากเป็นพลูซึ่งมีลักษณะเหมือนเป่าเขาสัตว์ ในระหว่างนั้นผู้ส่งข่าวซึ่งได้ส่งออกไปสืบหาพระฤาษีได้กลับมาทูลว่าไม่สามารถจะหาพระฤาษีได้ท้าวอู่ทองทรงเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับและได้เสด็จพร้อมกับพระฤาษีออกไปที่ปากสระซึ่งเป็นที่อยู่ของพญานาคและโดยที่ไม่ได้ตรัสให้พระฤาษีรู้ตัวพระองค์ทรงเหวี่ยงพระฤาษีลงไปในสระน้ำและถมสระนั้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาพญานาคก็ไม่ปรากฏตัวขึ้นมาอีกและแผ่นดินก็พ้นจากโรคระบาดจากนั้นท้าวอู่ทองก็เริ่มบูรณะเมืองในวันขึ้นห้าค่ำเดือนสี่ปีขานและเรียกเมืองนี้ว่าอยุธยาแต่นั้นสืบมา นิทานเรื่องท้าวอู่ทองที่จดไว้ วัน วลิตคงได้ยินได้ฟังมาจากคำบอกเล่าของชาวพระนครศรีอยุธยาทั้งที่เป็นขุนนางข้าราชการและพ่อค้าประชาชนในสมัยนั้นอาจกล่าวว่ามีการบันทึกนิทานเรื่องนี้เป็นลายลักษณ์อักษรที่เก่าที่สุดก็ว่าได้ วัน วลิตนั้นเป็นพ่อค้าชาวฮอลันดาที่เดินทางเข้ามาประจำสำนักงานการค้าอยู่ที่พระนครศรีอยุธยาระหว่างพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า ในแผ่นดินพระเจ้าปราสาททอง ได้ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับราชอาณาจักรสยามในสมัยนั้นแล้วยังได้เรียนรู้ภาษาไทยอีกด้วย